สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าซินแสภานุวัฒน์ ปี 2568 ปีแห่งภัยพิบัติใหญ่อาถรรพ์ผู้นำหญิงปีชงหฤโหด ซินแสภานุวัฒน์พันวิชาติกุลต้นตำรับความแม่นยำคำทำนายทักษิณซินแสดังภานุวัฒน์พันวิชาติกุลนักทำนายที่มีประสบการณ์กว่า 30 ปีเตือน 68 นับหนึ่งฮวงจุ้ยเปลี่ยนยุค 9 ยุคแห่งกรรมสนองกรรมปีแห่งภัยพิบัตินับหนึ่งสยองปี 2569 หฤโหดหนักแสนสาหัสอย่างจริงจังไขคำทำนายน้ำท่วมใหญ่เพราะเรามีนายกเป็นผู้หญิงจริงไหมการเมืองหนักหนานายกอิงอยู่ไม่ครบเทอมผ่าดวงปี 68 เลือกตั้งใหม่ปฏิวัติเปลี่ยนนายกไหมเจาะดวงนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารลี้ภัยไหม อาจารย์เคยดูไว้ว่า ขึ้นมาช้าหน่อยจะดีตอนนั้นมองแก้มอุ๊งอิ๊งเขาสวยแต่ มาขึ้นก่อนเวลาอันควรจะเหมือนคุณอภิสิทธิ์ที่ขึ้นแล้วก็ลงลงแล้วก็หายจ้อยทุกวันนี้ ฉะนั้นบางทีจังหวะชีวิตที่เรานั้นก้าวขึ้นไปยังไม่พร้อมก็ให้มีอันเป็นไปได้เหมือนกันและตอนนี้ฮวงจุ้ยเปลี่ยนยุคอะไรที่เคยดีกลายเป็นไม่ดีหรืออะไรที่ไม่ดีกลายเป็นดีฮวงจุ้ยที่เขาอยู่ควรใช้ประตูภักดีบดินทร์เข้ามาถึงจะมีดวง จับตายุบสภาปฏิวัติมีเลือกตั้งใหม่เตือนระวังมีการหักหลัง บอกหลายๆในรัฐบาลให้อยู่เฉยๆอย่าวุ่นวายมีดวงนารีพิฆาตอนุทินพีรพันธ์ระวังอะไรหนักๆมีอะไรขวางๆพูดยากแต่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงในรัฐบาลตามดวงนั่นแหละปฏิวัติจะมาทีหลังสุดแต่ยังไม่ถึงขั้น ถึงตรงนั้นยุบสภามีโอกาสสุกงอมแล้วไม่ได้ดั่งใจไม่อยากให้อุ๊งอิ๊งน่ะเสียคนต้องยุบสภาวงเล็บยุบพรรคด้วย ก็อาจจะนั่นแหละจะมีการตัดสินบางอย่าง เรื่องบางเรื่องการพยากรณ์ไม่สามารถฟันธงได้ 100% เราก็ลังเลแต่เราบอกได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมีเคราะห์ไม่มีเคราะห์อำนาจการตัดสินใจเป็นคุณทักษิณเขาบอกอยู่ในรายการหนึ่งว่าคุณพ่อดูแลอยู่ควบคุมช่วยในการให้ข้อคิดเห็นแต่อาจารย์น่ะบอกว่าครอบงำมาสิวงเล็บหัวเราะความเป็นจริงไงน่ะรู้ๆกันอยู่ ความคืบหน้าเปิดดวงนายกใหม่โหนฟองสนานมองเห็นผู้นำคนใหม่คือคนนี้ เปิดดวงนายกใหม่ โหรฟองสนานนักพยากรณ์ที่มีชื่อเสียงได้ออกรายการกับช่อง YouTube ไทยรัฐนิวส์พูดถึงดวงของบ้านเมืองเศรษฐกิจรวมไปถึงผ่าดวงนายกรัฐมนตรีไว้อย่างโดดเด่นและน่าจับตามองอีกทั้งยังได้ทิ้งท้ายไว้ในส่วนของดวงนายกคนใหม่ที่คาดว่าน่าจะเป็นคนนี้ โหรฟองสนานได้พูดถึงดวงของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลบุคคลทางการเมืองอื่นๆ ดร.ทักษิณชินวัตรน่าตกใจเพราะจะโดนหนักกว่าที่คิด แม้โดยรวมแล้วท่านจะสู้แล้วได้กลับมาแต่จะมีเรื่องร้ายแทรกเข้ามาในช่วง 19 พฤษภาคม 2568 ถึง 23 สิงหาคม 2568 ชีวิตเหมือนถูกแบ่งเป็นสองซีกเป็นห่วงหน้าพะวงหลังทั้งลูกทั้งน้องทั้งบริวารมีแนวโน้มที่จะเกิดเรื่องในครอบครัวและกระทบถึงผู้ที่อยู่ในการดูแลมีโอกาสถูกจำกัดเสรีภาพหรือเข้าคุกในช่วงนี้คาดการดวงของรัฐบาลและบุคคลทางการเมืองอื่นๆอนุทินชาญวีรกูล หากไม่ได้เป็นนายกภายใน 14 กุมภาพันธ์ 2569 โหรฟองสนานแนะนำให้หยุดเล่นการเมืองอย่างไรก็ตามคุณอนุทินมีโอกาสที่จะชนะปัญหาอุปสรรคและได้สิ่งที่เสียไปกลับคืนมา นายกใหม่มาปลายปีหมอกฤษ confirm ทำนายดวงชะตาผู้นำคนใหม่มาแน่ปีนี้ หมอกฤษ confirm ได้ออกรายการล่าสุดคือรายการแฉ ได้พูดถึงคำทำนายในแง่มุมต่างๆไว้หลายเรื่องหลักๆคือเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นในปัจจุบันโดยส่งผลถึงวิกฤตไปทั่วโลกคล้ายกับเมื่อตอนเกิดสงครามโลกครั้งที่สองอีกทั้งยังพูดถึงการเปลี่ยนตัวผู้นำไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปี 2568 นี้ หมอกฤษพูดถึงคำทำนายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงผู้นำประเทศ หมอกฤษพูดถึงการเรียงตัวของดาวพฤหัสบดีและอิทธิพลที่อาจจะเกิดขึ้นกับความเป็นผู้นำของประเทศ ด้วยทำนายว่าผู้นำอาจเปลี่ยนจากผู้หญิงเป็นผู้ชายในเดือนตุลาคมหรือธันวาคมคือช่วงปลายปี 2568 จะมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำ หมอกฤษกล่าวว่าผู้นำคนใหม่นี้จะเป็นคนที่คุ้นเคยซึ่งเคยดำรงตำแหน่งผู้นำในแวดวงการเมืองมาก่อนจะเป็นคนเดิมๆที่มาในบรรยากาศเดิมๆที่คุ้นเคยในหลายชื่อที่เปิดเผยในรายการแต่หมอกฤษค้านว่าไม่ใช่รายชื่อเหล่านี้แต่ย้ำชัดว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดขึ้นอย่างถูกกฎหมายผ่านรัฐสภาและไม่ใช่ผ่านการปฏิวัติเหมือนที่เคยเกิดขึ้นคำทำนายปี 2568 รัฐบาลมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงภัยพิบัติหนักหน่วงมีเกณฑ์เกิดโรคระบาดใหญ่ มาฟังทัศนะในมุมมองของโหราศาสตร์จีนกันบ้าง โดยซินแสภาณุวัฒน์ พันวิชาติกุล เปิดคำทำนายคำพยากรณ์เอาไว้ว่าปี 2568 เป็นธาตุไม้ คือดูดเงิน เศรษฐกิจมหภาคจะแย่ คนรวยจะรวยเพิ่มขึ้น ขณะที่คนจนจะจนเหมือนเดิม ซึ่งปีงูเป็นปีของการฉกชิงโอกาสแว้งกัด หักหลังกันในกลุ่มนักลงทุน นักการเมือง รัฐบาล ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร เป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลง สำหรับฮวงจุ้ยยุค 9 อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันของโลก เช่นน้ำท่วมโลก หรือการที่นักวิทยาศาสตร์ออกมาเตือนว่ากรุงเทพอาจจะต้องจมใต้บาดาล ดังนั้นในปี 2568 จึงต้องจับตาเรื่องของการเกิดอุทกภัยใหญ่ และจะทวีความรุนแรงต่อเนื่องไปถึงปี 2569 และปี 2570 ขณะที่เศรษฐกิจการเมืองมีความเปลี่ยนแปลงในรัฐบาล ส่วนปฏิวัติจะมาทีหลังสุด แต่ยังไม่ถึงขั้นตรงนั้น ยุบสภามีโอกาสสุกงอม และไม่ได้ดั่งใจ การเมืองไทยปี 2568 เรียกว่าร้อนแรง หากบ้านเมืองเปลี่ยนแปลง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงผ่อนคลายลง แต่หากดื้อดึงต่อสู้ฝืน ดวงก็อาจจะจลลี